เราจะเฮงเราจะปังเราจะรวยห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะทุกคนนะ
เตือน วิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากบุคคลใดที่ปรากฏในภาพหรือวิดีโอนี้ ไม่ต้องการให้นำเสนอหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กรุณาแจ้งแอดมินเพจและทางเพจไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะนะคะในแม่มาไลฟ์สดใหม่นะคะนะเพราะว่าตอนไลฟ์สดตอนแรกมันมันไม่ชัดนะคะทุกคนฮานอยเวียดนามพร้อมไหลพร้อมปังพร้อมเรารวมเราทูเดย์เรา VIP แล้วก็ลาวพัฒนานะคะทุกคนนะใครเห็นแม่ทักทายกันเข้ามาใครได้ยินชัดทักทายกันเข้ามากดหัวใจรัวๆเข้ามาให้ด้วยนะคะนะวันนี้เลขเราไหลดีมากเลยนะทุกคนนะชัดแล้วค่ะฮานอยเวียดนามพร้อมไหลพร้อมปังห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะเราจะเฮงเราจะปังเราจะรวยห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะทุกคนนะไปที่ลาวพัฒนาค่ะนะคะเราพัฒนาวันนี้เราพร้อมไหลพร้อมปังพร้อมเฮงนะคะแคปค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะไปที่ลาวรวมนะคะลาวรวมลาวทูเดย์ลาว VIP แล้วก็ลาวต่างๆนะคะแล้วแต่ตามใจคุณจะจัดนะคะห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะ
กติกาการให้คะแนน สาม ตัวตรง สองร้อยห้าสิบ แต้ม สาม ตัวโต๊ด ห้าสิบ แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน สี่ ตัว สอง ตัวตรง ยี่สิบห้า แต้ม สอง ตัวกลับ สิบสอง แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน แปด ตัว วิ่งบน สาม แต้ม วิ่งล่าง สี่ แต้ม การให้คะแนนเป็นไปตามความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์ ที่ผ่านการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ